สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคก็เป็นว่าตามนี้ ยกขึ้นเลย เราเป็นว่าตาม
ยัคเคภันเต สังโฆปฏิชานาตุ มายังภันเต เอตังปทีปยุ
โอทีครับของพยายามก็
สปริวรัง เตมาสัง พุทธัสสะปูชนัตถายะ อิมัสมิงอุโปสัท
โอทีครับของพยายาม อิมัสมิง เอามาอีกอิมัสมิง
อิมัสมิงอุโปสัทธา
ไม่ต้อง อิมัสมิง
อิมัสมิง อุโปสัท ถากาเล มิยายา เทมะ สาธุโนภันเต อายังเต มาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปฏิปยุคัสสะ ทานัสสะ อนิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ ภาคินัจจะ ปิยชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียนนี้ พร้อมกับของบริวารไว้ณโบสถ์นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
เดี๋ยวเอามาเอามาถวายเลยเทียนเอาเทียนมาถวายเลย ต้องต้องกันเลย เอาให้นักเรียนที่เป็นประธานถวายคนเดียวก็พอแล้ว ป้าถวายไว้ เดี๋ยวก็ใช้เวลาน่าจะ น่าจะไม่เกินหนึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถ้าไม่คุยกันนะ ถ้าไม่คุยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถ้านั่งเฉยๆเอาแค่เจ็ดนาทีพอ อ่าไม่ต้องพูดมาก ก็เดี๋ยวจะให้ พระมหาองค์นาวิน พระมหาองค์นาวินนะเจ้าโต จะได้พูดเกี่ยวกับวันสำคัญทางทางศาสนา ว่า พรุ่งนี้วันวิสาขบูชา นะครับเป็นอย่างไรกับพวกเราชาวพุทธแล้วก็วันเข้าพรรษา วันมะรืนพรุ่งนี้วันอาสาฬหบูชามะรืน
ตะโกวิทยาทุกๆคน สำหรับวันนี้ทางคณะโรงเรียนได้นำนักเรียนมาประกอบพิธีวันสำคัญก็คือถวาย เทียนและก็ผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในวันเข้าพรรษาก่อนที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้เป็นวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญก็คือ ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าภายหลังจากตรัสรู้ แล้ว ขณะที่พระองค์ก่อนที่จะตรัสรู้นั้นได้มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือ พระโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและก็พระอัสสชิ คอยทำการอุปถากทุกอย่าง แต่ว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงละความเพียรในการบำเพ็ญเพียร ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพากันละทิ้งพระองค์กันไปหมด ภายหลังจากพระองค์ตรัสรู้ก็เลยหวนระลึกถึงบุญคุณของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็เลยเป็นสาเหตุที่มา ของวันสำคัญวันอาสาฬหบูชาก็คือเป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แล้วก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก็ทำให้หนึ่งในห้าของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมนั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสพระพุทธพจน์เป็นครั้งแรกว่าอัญญาวัตสิโกณฑัญโญ แปลว่าอัญญาโกณฑัญญะ ได้รู้แล้วหนอได้มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว นี่ก็คือเป็นครั้งแรกก็คือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ประการต่อมาก็คือพระธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น ก็ได้แสดงให้หมู่ชนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา และก็มีผู้รับสืบทอดได้รู้เห็นตามพระธรรมที่พระองค์ทรงสั่งสอนก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ สรุปว่า ความสำคัญในวันอาสาฬหบูชาก็คือเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบในโลก ก็คือมีพระพุทธ พระธรรมและก็พระสงฆ์เกิดขึ้นครบทั้งสามประการ นี้เป็นวันความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งแปลว่าสูตร ของพระพุทธเจ้าหรือพระบนพระศาสนาอันเป็นไปกับด้วยคำสั่งสอน และก็มีผู้รับรู้อย่างประเสริฐ อันนี้คือความสำคัญของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับวันสำคัญทางอาสาฬหบูชา สำหรับวันถัดไปก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษานั้นมีความสำคัญอยู่ว่า สมัยก่อนนั้นผู้ที่จะผู้ที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมหรือเป็นพระอริยบุคคลนั้นมีน้อยมาก แต่ว่าพระที่บวชในพระพุทธศาสนาก็มีอยู่เยอะ ในกาช่วงเข้าพรรษาก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลานี้แหละ เป็นตัวเป็นเดือนที่มีช่วงน้ำหลาก แล้วก็ชาวบ้านพากันทำนาหมักนาไว้ในข้าว แล้วก็ช่วงเช้าพระภิกษุก็จะพากันไปบิณฑบาตที่บ้านญาติโยม ขณะที่เดินไปนั้นเดินบิณฑบาตไปนั้น เพราะว่าท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ก็เกิดความเลินเล่อประมาท แล้วก็พากันเหยียบย่ำข้าวกล้าของญาติโยมได้รับความเสียหาย ทำให้ญาติโยมนั้นไปกราบบังคมทูลข่าวสารนี้กับพระพุทธเจ้า ก็เลยเป็นสาเหตุที่มา ให้พระพุทธเจ้าบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ในช่วง ต้นเดือนฤดูฝนกับปลายฤดูฝนซึ่งมีน้ำหลาก ก็คือเป็นการบังคับให้พระภิกษุจองจำอยู่กับที่ และก็มีความหมายอีกหลายอย่างคือก็คือพระพุทธเจ้า สั่งบังคับให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติธรรม และก็เป็นสาเหตุเป็นที่มาให้ญาติโยมนำเทียนพรรษาและก็ผ้าอาบน้ำฝน มาถวาย พระภิกษุที่จำพรรษากันในช่วงพรรษานั่นเอง ซึ่ง ญาติโยมผู้ใดก็ตามที่นำเทียนมาถวายและก็ผ้าอาบน้ำฝนมาถวาย ผ้าในขณะที่เข้าจำพรรษานั้นจะได้รับอานิสงส์กันเป็นอันมาก ภายหลังจากออก จากการจำเข้าพรรษานั้นก็มีจากมีการถวาย กฐินมีการถวายสงฆ์ที่จะได้รับจากพระภิกษุ ในช่วงที่เข้าจำพรรษาครบตลอดสามเดือน แล้วก็นี้คือความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา และก็วันเข้าพรรษา สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดี ที่ทางคณะครูบาอาจารย์และก็นักเรียนทุกคนร่วมแรงร่วมใจ นำเทียนพรรษาและผ้าจำนำพรรษา มาถวายให้ทางวัดแก้วเทพคีรีวงกต ซึ่งตั้งแต่ที่ อาตมาภาพบวชมาสี่พรรษาแล้ว ก็ทางวัด ทางโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาก็ นำเทียนพรรษาและก็ผ้าอาบน้ำฝน มาถวายทางวัดแก้วเทพคีรีวงกตเป็นประจำทุกปี ซึ่งบอกให้เห็นว่า ทางโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยานั้นมีความเอาใจเอาใส่ใจ เรื่องธุระการทางศาสนาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญไหนๆทางโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาก็ให้ความสำคัญทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หลังจากออกหลังจากออกพรรษาในการสอบสนามธรรม หรือว่าการประชุมอะไรก็ตามแต่ทางคณะโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา ให้ความสำคัญทุกๆเรื่องเป็นการบ่งบอกได้ว่า หัวจิตหัวใจของคณะครูบาอาจารย์และก็นักเรียนทุ่งตะโกวิทยานั้น เข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง และด้วยอานิสงส์ที่ทางคณะครูบาอาจารย์และก็นักเรียนทุกคน ร่วมกันสั่งสมตลอดปีและก็ตลอดปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ขอให้อานิสงส์แห่งความเพียรกล้า จงเกิดความศรัทธาและปัญญาอันยิ่งยิ่งและก็ขอให้พระรัตนตรัยจงดลบันดาลปกป้องคุ้มครอง ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน จงมีร่างกายและจิตใจ อยู่ภายใต้ บวรพระพุทธศาสนาสืบไปตลอดกาลนานเทอญ
แต่ร้อยเจ็ดสี่เจ็ดพร้อมยังเข้าไว้ สาธุไว้นี่ ดัง ดังไม่ดังเลย พระมหารูปนี้นะเรียกว่า พระมหาปกนรินทร์เนี่ยถ้าว่า จะขอพระครูเหมือน พระอาจารย์เนี่ยก็ขอขอไม่ได้แล้ว ต้องขอเจ้าคุณอย่างเดียวแล้วเนี่ย ก็มันเลยแล้วเลยชั้นนี้ไปแล้ว น่าจะสอนไม่ยากนะถ้าตรงก็แล้วทำ ก็เหมือนเพื่อนอาจารย์นะ เหมือนเพื่อนตอบเหมือนเพื่อนก็ยากทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้บังเอิญเนี่ยบังเอิญนะบังเอิญว่ามันไม่มีบรรจุไว้ใน ในตำราเรียน ในชั้นเมื่อก่อนเนี่ย ต้องมีนะต้องมี ต้องมีที่จะ ขอบรรจุไว้ใน ในหลักสูตรการเรียน เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่หลักสูตรเลย มีนักเรียนก็ไม่ได้ มีก็เป็นเรื่อง คือถ้าได้ดีนะดีมีเป็นอาภาพดีเลย ดีแล้วเก็บทำโทษไว้ที่โรงเรียนห้าวันเจ็ดวันเอาว่าป่วย ห้ามกลับบ้าน รักษาเสร็จก็ กลับ ก็จะไม่ได้รบกวนมาก เดี๋ยว ก็กรวดน้ำ กรวดน้ำแล้วกรวดก็แล้วแยกย้าย ริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสสะเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลังกายเสติตัง ลาพันตุติปาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคาวุติยาสยสมาสตวาสาสหาย จะเจียวเสติยภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุ สัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสตาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโส ภวันตุเตภวตุ สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพสังฆานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต อ้าวกราบพระ นามะเป่าถึง มีมีเครื่องอะไรมั่งในโดมมันนะของเก่าก็ ไม่รู้เขาวิ่งกันถอนเรา อ้าวไหนใครที่บ้านของเด็กคนไหนขายขายของบ้าง